สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ประจำสัปดาห์ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ โดยเทพธิดาพยากรณ์ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เรามาหยิบไพ่สามใบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ โอ้ ใบแรกนี้ก็เป็นเงินเลยนะคะ ใบที่สองกับใบที่สาม เดี๋ยวจะให้ลุ้นนะคะ โอ้ เงิน ผู้เกิดวันเสาร์นี่ อ่า หยิบได้ไพ่เงินสองใบ ไพ่อุปสรรค นะคะ ไพ่ดาบหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาดูความหมายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะมากด้วยทรัพย์และอำนาจ ตัวนี้นะคะ ไม่ ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินสบาย นะคะ ส่วนผู้ชายดวงนารีอุปถัมภ์ เนาะ ถ้าเป็นไพ่ตัวนี้นะคะ อืม มั่งมี โชคลาภด้วย ส่วนใบนี้ นะคะ ก็เป็นพระราชาอยู่บนบัลลังก์เหมือนกันนะคะ จะเป็นใบ ที่ออกเป็นเงินเนาะ เป็นดวงที่แบบหยิบอะไรก็รวยนะคะ รวยแบบไม่รู้เรื่องเลย หยิบอันนั้นก็เป็นเงิน หยิบอันนี้ก็เป็นทองนะคะ เป็นเขาบอกว่ามีจินตนาการไอเดียที่สร้างสรรค์ เนาะ แต่ อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำเรานะคะ คือคนมันมีเงินแล้วอะ บางทีความคิด มันก็จะเปลี่ยนไปนะ อย่าพยายามให้เรื่องเงินนะคะ ครอบงำอย่าทะเยอทะยานเยอะ เอาแบบพอดีพอดีดีกว่า เนาะ อ่ะ ส่วนใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเจ็ดดาบ อ่า คือมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ เหมือนแอบแล้วก็หนีย่องนะคะ ถ้าทำกิจการ ก็ เกี่ยวขัดแย้งกับกฎหมาย มันจะมีสองแบบนะคะ ผิดกฎหมายไปเลยหรือสีเทาๆ สีเทาหมายถึงอะไร สีเทาก็หมายถึงว่า ขายหวย ปล่อยเงินกู้ พวกผับบาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นแง่บวก เพราะว่านี่มันก็ ถามว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรง มัน มันก็ผิดกฎหมายอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ร้ายแรงเนาะ อ่า แล้วก็ คู่แข่ง เออ และอีกเรื่องหนึ่งระวังคนอื่นนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ ระวังพวกคดีความด้วยนะคะ อ่า แต่ถ้า ความรักเขาบอกเป็นรักที่ไม่อยากให้ใครรู้เหมือนกัน มันก็มีสองแบบอีก รักแบบ ลับๆ หรืออยู่กินกันโดยไม่ได้แต่งงานหรือว่าไม่ได้บอกญาติผู้ใหญ่ มันก็ยังไม่เลวร้ายเนาะ แต่ว่าแบบลับๆนี่มันก็ไม่ดีนะคะ อืม ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ อ่า ประจำสัปดาห์นะคะ ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เลวร้ายอะไรมาก ไม่ได้มีเคราะห์ ไม่ได้มีอะไร เรื่องเงินจะเฮงๆ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจสีเทา ยิ่งจะเฮงไปใหญ่เลย อาบอบนวดขายหวย ปล่อยเงินกู้ อะไรต่างๆ อย่างนี้ที่เป็นเทาๆอะนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ